ถ้าคิดถึงธีมของเกมสไตล์จีนจ๋าๆ มันจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยต้องสามก๊ก ต่อมาเทพเซียน และแน่นอนครับ ที่ขาดไม่ได้ คือโลกยุทธภพ โลกที่เต็มไปด้วยการทรยศหักหลัง ตกหน้าผาเจอคัมภีร์ และไม่ว่าจะเล่นเกมไหน ก็ไม่เคยให้อารมณ์ที่เหมือนกันเลย แล้วยิ่งคนไทยอย่างเรา เติบโตมากับซีรีส์จีนหนังจีน มันต้องเคยมีความรู้สึก อยากท่องยุทธภพกันสักครั้ง วันนี้ผมจะพูดถึงเกมนี้ครับ Sword of Justice เกมแนวยุทธภพ MMO Open World เล่นฟรี ทรี ดี ภาพสวย ไม่มีระบบ Pay to Win และเกมรองรับ Ray Tracing ทำให้การท่องยุทธภพมันอลังการมากๆ แน่นอนว่ามีลิงก์อยู่ข้างล่าง ถ้าอยากช่วยกันทำมาหากิน ฝากลองไปกดโหลดเล่นดูได้ ส่วนใครที่เคยเล่นแล้วตอนนี้เกมมีการอัปเดตอะไรหลายอย่างครับ มีการปรับปรุง ยู ไอ ให้ดูดีกว่าเดิม มี map ใหม่ gameplay ใหม่ โซนใหม่ และของรางวัลเพียบ ใครที่เล่นอยู่แล้วเข้าไปกดดูได้ แต่เอาจริงๆ คนอื่นน่าจะเคยเล่นกันหมดแล้วแต่ผมเพิ่งได้ลอง และความรู้สึกที่ได้เล่นเลยคือรู้สึกว่ามันโคตรคลาสสิก ในแบบความเป็นยุทธภพสุดๆ เหมือนเอาเรื่องสไตล์จีนหลายๆเรื่อง มายำรวมกันในเกมนี้ เนื้อเรื่องเหมือนคุณกำลังดู ซีรีส์จีนแนวจอมยุทธเราเป็นเด็กน้อยที่ร่างกายอ่อนแอแต่ก็ฝึกพลังยุทธมา และตัวเราเหมือนกุมความลับอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งอาจารย์บอกว่าจะบอกในงานชุมนุมสำนักที่กำลังจะมาถึง ซึ่งเกริ่นมาซะขนาดนี้คนเล่นต้องคิดว่าไม่ได้บอกแน่ๆ แต่ไม่ใช่ครับ ระหว่างงานนั้นมีอุบัติเหตุทำให้รู้ความจริงว่าเราโดนพิษตั้งแต่เด็ก และเราจะอยู่ได้อีกหนึ่งปีเท่านั้น เราจะต้องออกเดินทางตามหาความจริง ท่องยุทธภพเพื่อหายารักษาและหาต้นตอ คนที่ทำกับเราเอาไว้ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของเกมนี้ เนื้อเรื่องหลักมันประมาณนี้ครับ แล้วก็มีเนื้อเรื่องย่อยๆ อีกหลายอย่างที่เรื่องราวของมันน่าสนใจไม่แพ้กัน แต่เกมไม่ได้บังคับครับว่าเราต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยากเล่นอันไหนก่อนก็ได้ยกเว้นช่วงแรก เกมนี้จะมีความเป็น rpg อยู่ครับ คือระหว่างดำเนินเรื่องเนี่ยจะมี choice เลือกตอบ แต่เราจะตอบไม่ได้เลยถ้าเกิดเราไม่รู้ข้อมูลมาก่อน อาจจะต้องไปคุยกับใครบางคน แล้วกลับมาคุยใหม่ก็จะมีข้อมูล และการตอบของเกมมันก็จะส่งผลต่อฉากต่อไปด้วย ในส่วนของ gameplay เกมนี้เป็นเกมแนว Action Hack and Slash ที่เราสามารถออกท่าหลบหลีกทำ combo มีระบบธาตุอาวุธต่างๆ ได้มาจากการสร้างและการฟาร์มทำ quest ทำกิจกรรม สำรวจ โดยเราจะเก่งได้ ผ่านการอัปเกรดตัวละคร อุปกรณ์ หรือการอัปเกรดท่าดีๆ ที่ทำ combo แล้วส่งเสริมกัน ตอนต้นเกมจะมีอาชีพให้เราเลือก ห้า อาชีพ Night Waker อาชีพที่ทำ damage ได้แรงสุดๆ เป็นสายโจมตีรวดเร็ว ข้อเสียมีแค่โจมตีระยะแคบและตัวบาง เป็นตัวที่ใช้ skill play ในการเล่นค่อนข้างสูง แต่แลกมาด้วย damage ที่คุ้มค่า Ironclad อาชีพสายแทงที่มีความคล่องตัวและพลิ้วน้อยกว่าอาชีพอื่น แลกมาด้วยความถึกและท่า buff มากมาย buff เพิ่มความเสียหาย buff เพิ่มความทนทานเหมาะแก่การอยู่แนวหน้าทุกๆคอนเทนต์ แต่อาชีพนี้เนี่ยเล่นได้แต่ตัวผู้ชายนะครับ Bloodstorm ตัวละครสายหอก อันนี้เป็นอาชีพแนวหน้าที่มีทั้งพลังป้องกันที่แข็งแกร่ง damage เยอะ ต้นเกมเล่นง่าย ถนัดทั้งรุกและรับ แทบจะทำได้หมดในทุกๆคอนเทนต์ ลงดันก็ดี พี วี พี ก็ได้ แต่เพราะความเก่งของมันรอบจักรวาล เลยอาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ เป็นอาชีพที่เรียกว่าเป็นสายสมดุล และสามารถยืนเดี่ยวได้เซเลสทูนอาชีพนี้ใช้พิณโจมตี ถ้าเกิดเป็น feel แฟนตาซีก็คืออาชีพนักเวทนั่นแหละ เป็นอาชีพที่เท่เหมือนหลุดมาจากนิยาย damage แรง ใช้ skill แบบอลังการ โจมตีวงกว้าง แถมไม่ต้องประจันหน้า ข้อเสียก็เหมือนนักเวทในเกม MMO คือตัวบางติด cooldown และมักจะตายก่อน ถ้า support ไม่ดี โดยเฉพาะใน พี วี พี ซิล sup ล้วนสาย heal แท้ๆ อาชีพที่เล่นได้เฉพาะตัวละครผู้หญิง ต่อให้คุณจะเป็นชายฉกรรจ์มาจากไหน มาเล่นอาชีพนี้จะกลายเป็นสาวน้อยทันที คือมันเป็นอาชีพเดียวในตอนนี้ที่ heal ได้ และมีความคล่องตัวสูง เล่นง่าย แต่ว่าพลังโจมตีค่อนข้างต่ำ เป็นอาชีพแนวหลัง นูมิน่า อาชีพสายอัญเชิญ อัญเชิญตัวอะไรมาช่วยสู้ ไม่ต้องอยู่แนวหน้า เป็นอาชีพที่อยู่ตรงกลาง เหมือนจอมเวท อาจจะตีแรงไม่เท่า แต่ตัวหนากว่า และใช้กลยุทธ์ได้หลากหลาย พอเลือกแล้วสามารถปรับแต่งรูปร่างหน้าตาตัวละครได้นิดหน่อย ซึ่งต้องบอกว่าหล่อเท่ทุกแบบ แล้วก็มีให้ลองแฟชั่นด้วย แต่ถึงอย่างนั้นพอเข้าเกมไปก็ตัวเปล่าอยู่ดี ไม่ต้องห่วงครับ พวกเสื้อผ้าทรงผมมันเปลี่ยนได้ตลอด ส่วนเรื่องท่าและ skill ต่างๆ ที่อยู่ในหมวดวรยุทธ์เราก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเช่นกัน โดยเราจะได้รับผ่านการดำเนินเนื้อเรื่องผ่าน quest ต่างๆ หรือแม้แต่กาชาที่เรากาชาตัวละครหรือท่ามา เราก็จะได้มาใส่ในตัวละครของเราด้วย อันนี้ยกตัวอย่างเปิดกาชาให้ดู มีให้วาดรูปไม่รู้ช่วยอะไรไหม กาชาเลือกได้ว่าอยาก rate up ใคร ดูให้ดีจะมีตัวทองบางตัวที่แจกมาให้แล้ว เราก็ใช้ท่าของเขาได้เลย จะมาช่วยสู้ ยิ่งปลุกพลังก็จะเพิ่มท่าที่เราใช้ได้มากขึ้น กำลังภายในอธิบายง่ายๆ อารมณ์เหมือนใส่ artifact ในเกมอื่น ใส่ตรงเซตหรือถาดจะช่วยเพิ่มค่าสถานะ แล้วก็อัปเกรดให้มันเก่งขึ้นได้ ซึ่งการได้รับก็เหมือนกับอย่างอื่นครับ คือการฟาร์มตาม map หรือว่า dungeon หรือการทำ quest อาวุธในเกมก็เช่นกัน เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ การสร้างเจ้าอาวุธที่เรามีมาเพิ่มค่าสถานะลงไป หรือจะเพิ่มสถานะโดยการตีบวก แต่มีความเสี่ยงที่จะแตก หรือฝังหยกเข้าไปเพิ่มความสามารถให้ตัวละครด้วย การอัปเกรดสถานะคร่าวๆมีประมาณนี้ อาจจะดูงงๆ แต่ช่วงแรกของเกมเขาจะค่อยๆสอนทีละขั้นจาก quest สิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมอีกอย่างคือการสำรวจครับ เรียกว่าเป็นหัวใจของเกมเลย map ในเกมนี้ค่อนข้างกว้างและมีอะไรให้สำรวจเยอะ เป็นเกมโลกเปิดที่มีหลายเมือง มีเสาวาร์ปมันจะมาในรูปแบบคนที่ยืนอยู่ เราให้เราเข้าไปคุย ก็จะเปิดวาร์ปให้มาอีกครั้งได้ ตลอดการสำรวจ เราจะเจอ Easter egg อะไรซ่อนอยู่ เช่น quest เคล็ดวิชา หรือมีหีบซ่อนตาม map ตาม quest ในการเคลื่อนที่ของเกม มันจะเป็นแบบจอมยุทธเลย คือเหาะเหินเดินอากาศได้ หรือสไลด์ตัว หรือแม้แต่เดินบนน้ำ ในเรื่องการดำเนิน quest ถึงแม้ว่ามันจะเดิน auto หรือไปแบบสัตว์ขี่ที่ได้มาตามเนื้อเรื่อง แต่ระหว่างการเดินทาง เกมออกแบบบรรยากาศมาได้ดูดีมาก ดูใส่ใจ ยิ่งมันรองรับ Ray Tracing ภาพยิ่งสวยขึ้นไปอีก สวยเป็นธรรมชาติ คือแค่สำรวจก็เพลินแล้ว อีกอย่างคือ เอ็น พี ซี เอ ไอ มีชีวิตชีวา คุยได้หลากหลาย บางทีการคุยกับ เอ็น พี ซี อาจจะทำให้เราได้เลือกปลดล็อกคำตอบใน quest เพิ่มได้ เป็นการเพิ่มทางเลือกสำหรับเนื้อเรื่อง บางทีการไปคุยกับ เอ็น พี ซี มัวๆก็มีมินิเกมให้เล่น การเลือกตอบอะไรก็ตาม อาจจะทำให้เราได้ของขวัญ หรือพาไปเจออะไรแปลกๆ ที่คาดไม่ถึง นอกจากนี้เกมยังมีระบบ เอ ไอ ที่ทำให้เราสามารถคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เราเคยเจอมาได้ เราสามารถมีความสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี ในเกมได้ บางตัวเนี่ยถ้าเกิดจีบกับมันไปแล้ว อาจจะทำให้ cutscene เปลี่ยนไปเลยก็ได้ เกมนี้มีระบบโซเชียลที่ชิลมากๆ มีกิจกรรมที่เหมาะกับสายชิลให้เราทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของอาชีพต่างๆ เอาไว้ให้เล่นเพลินๆ เพิ่มของที่เรามี คือแต่ละอาชีพจะมีมินิเกมที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป และเกมจะมี quest ให้เราเรียนรู้โดยเฉพาะ เพื่อปลดล็อกอย่างจริงจัง เช่นการตกปลา ก็จะเป็นมินิเกม fishing ต้องไปตกตามแหล่งน้ำหรือวางเหยื่อ หรือถ้าจะเก็บสมุนไพร ก็มีสายการอัปเกรดสำหรับการเก็บสมุนไพร มีอาชีพนักดนตรี ที่มีมินิเกมกดจังหวะจริงๆ และทุกอย่างที่เราเล่น มีเลเวล ยิ่งเลเวลสูงก็จะทำอะไรได้มากขึ้น มีการสร้างคฤหาสน์ เกมให้เราสร้างบ้านปลูกผักเลี้ยงสัตว์ หาหาสัตว์มาเลี้ยงเพิ่ม และของที่ได้ของที่จะปลดล็อกการสร้างบ้านก็จะมาจากการสำรวจนี่แหละ หรือเล่นๆไปถ้าใครยังมองไม่ออกว่าจะสร้างยังไง เกมก็มี preset มาให้ด้วย มีโหมดให้เราลองสร้างบ้านโดยเฉพาะ ซึ่งดูจริงจังมากๆ มีการจีบหรือสร้างความประทับใจให้กับตัวละครที่เรารู้จัก ให้ของขวัญพูดคุย เพิ่มค่าสถานะความสนิทสนม แล้วชวนพวกเขามาร่วมเดินทาง และสำหรับสายแฟชั่นบอกเลยว่าแฟชั่นของเกมมันหลากหลายมากๆ แต่งตัวไปแบบเท่ๆไปทำ quest ได้เลย ชุดแฟชั่นเนี่ยจะมีทั้งได้มาตามเนื้อเรื่อง หรือซื้อจากร้านค้า ราคาไม่แรงใครอยากจะเติมก็สามารถเติมได้ หรือจะมีหน่วยเงินในเกมที่เราสามารถฟาร์มแล้วเอาไปซื้อได้เหมือนกัน แล้วแฟชั่นสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ถ่ายรูปได้ปรับแต่งรูปถ่ายได้ แถมมีระบบอัดวิดีโอได้ด้วย เรียกว่าเกมมีกิจกรรมให้ทำเยอะครับ กิจกรรมพวกนี้อาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเนื้อเรื่องหรือการเล่น ว่างมากหรืออยากทำก็ทำ ไม่ทำก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกรูปแบบการเล่นแบบไหน และถ้าเกิดพูดถึง MMO จะไม่พูดถึงลงดันได้ไง ซึ่งในเกมมี dungeon มากมายหลายประเภทครับ และแต่ละดันก็จะมี mechanic มีระบบอะไรที่แตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่จะให้ใช้คนลงเยอะมาก แต่ถ้าไม่มีคนลงด้วยก็ลงเดี่ยวได้ เราจะได้ไปกับบอททั้งฝูงที่มันเลเวลเท่าเราแทน หรืออยากลงแบบทีมที่มีคนเยอะๆอุปกรณ์ครบ ของรางวัลไม่ต่างกันมากครับ มันแฟร์มากๆสำหรับคนเล่น เพราะงั้นก็เลือกแบบที่เราชอบได้เลย และ dungeon เท่าที่ผมลองมา จะมี dungeon ต่อสู้ อันนี้เป็น dungeon ที่มีเนื้อเรื่อง ให้เราเดินสู้ไปยาวๆ แต่ละดันจะมี mechanic ที่แตกต่างกันออกไป เช่นบางดันจะมีการเปลี่ยนมุมมองต่อสู้ หรือดันที่มีบอส ยิงเป็น bullet hell ฝันกระบี่ขอบผา อันนี้เป็น dungeon แบบ roguelite เลือก buff เลือกซื้ออาวุธแล้วลุยตามด่านที่เราได้เลือก และไม่ได้มีเฉพาะด่านที่บวกอย่างเดียว มีด่านที่เป็น puzzle ด้วย คือมีอะไรให้เล่นเยอะ แล้วไม่ใช่แค่ dungeon เกมมีโหมดอื่นด้วย ใครชอบ พี วี พี เกมมีโหมด พี วี พี ให้ เอาผู้เล่นมาใส่นัวกัน ตายแล้วเกิดใหม่เรื่อยๆ ใครได้แต้มเยอะกว่าก่อนหมดเวลาก็ชนะไป มีแบบทีม สามต่อสาม หรือสู้หมู่คณะที่ลงไปตีกันแบบเดือดๆ หกสิบ คน โดยไอ้ หกสิบ คนเนี่ยเราจะสามารถกำหนดจุดตกลงไปได้ มี buff ให้เก็บ มีหมอกวงพิษ บีบเข้ามาทีละนิด ง่ายๆคือ Battle Royale นั่นแหละ และที่เล่ามานี้ยังไม่ใช่ทั้งหมดของเกมเลยด้วยนะครับ เกมมีระบบต่อสู้ หรือระบบสำหรับสายชิลอื่นๆ อีกเยอะแยะให้ลองค้นหา ซึ่งแต่ละคนก็จะได้ประสบการณ์การเล่นที่แตกต่างกันออกไป และนี่แหละครับคือ Sword of Justice MMORPG ที่จะพาเราโลดแล่นไปในยุทธภพ ไม่ว่าจะลุยสำรวจ เล่นเนื้อเรื่อง พี วี พี ทำกิจกรรมกับเพื่อน หรือแต่งตัวเท่ๆสายแฟชั่น เกมให้อิสระกับคนเล่นเยอะมาก และที่สำคัญคือสายฟรีอยู่ได้ เกมค่อนข้างแฟร์ ใครกำลังมองหาอีกประสบการณ์เกมแนวจอมยุทธที่เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา เล่นกับเพื่อนก็ได้ เล่นคนเดียวก็ชิล เป็นเกมที่มีประสบการณ์การเล่นที่น่าลองมากๆ แล้วเขาเพิ่งอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ไปเมื่อหนึ่งมกรานี้เอง มีการปรับปรุงปรับแปลง ยู ไอ สำหรับ PC เกมมีการอัปเดตปรับปรุงเรื่อยๆ ตามเสียงเรียกร้องของแฟนๆ เพราะงั้นใครลองแล้วลองดูใหม่ได้ครับ ใครยังไม่ได้ลองแนะนำให้ลองเลย ส่วนตอนนี้ผมขอตัวไปท่องยุทธภพก่อน วันนี้ไปแล้วครับ